ติดสุดเต็มปลายเลยนะครับ ติดสุดดีมากเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะพาเราทุกคนมาดู NK หกแปดสี่แปด ที่ปลูกหน้าแล้งด้วยระบบน้ำหยดกันนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลุยเข้าไปดูกันครับ แปลงนี้ก็เป็นข้าวโพดพันธุ์ NK หกแปดสี่แปด ที่ปลูกหน้าแล้ง ด้วยระบบน้ำหยดนะครับ วางสายทุกร่อง แปลงนี้นะครับเป็นการทำข้าวโพดรอบที่สาม ตอนนี้ก็มีอายุประมาณแปดสิบกว่าวันแล้วนะครับ ความเขียวของใบก็ยังคงดีเลยนะครับ ยังเขียวสดอยู่นะครับ ขนาดช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ค่อนข้างจะแล้ง เดี๋ยวเราเดินดูแถวริมกันนะครับ นี่ก็ เป็น ความสูงของลำต้นโดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ สำหรับ NK หกแปดสี่แปด นะครับ ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ วางสาย ทุกร่อง วางสายน้ำหยดทุกร่องเลยนะครับ วางที่โคนต้น แถวริมนะครับก็ จะดูสวยดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นขนาดของต้นนะครับ ขนาดของต้นครับ ต้นใหญ่ดีนะครับ ต้นสมบูรณ์ ระยะห่างนะครับ ของการทำข้าวโพดหน้าแล้งก็ ประมาณนี้ก็ จะดูดีมากเลยนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ ยี่สิบห้า เซน ขนาดฝักจากพื้นดินมาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรเฉลี่ยนะครับ ดูแถวริมนะครับ เปลือกเปิดเลยนะครับ แล้วก็ติดสุดดีนะครับ ดูขนาดฝักของแถวริมก่อนนะครับ ค่อนข้างจะสม่ำเสมอเลยนะครับ ความสูงของฝักจากพื้นดินมา ถ้าเราสังเกตดูนะครับว่า เขาค่อนข้างจะ อยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลุยเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าขนาดฝักข้างในกับข้างนอก จะมีขนาดใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า แถวด้านนอกนี้ก็จะได้รับ อากาศค่อนข้างจะเยอะ แต่ตรงนี้ตรงที่เป็นหัวงานกระจุกกระจุกเลยนะครับ ต้นถี่มากๆ ก็มีฝักทุกต้นเลยนะครับ แปดสิบกว่าวันนี้ก็กาบเริ่มเหลืองแล้วนะครับ แต่ต้นก็ยังเขียวสดอยู่ ก็เพิ่ม แป้ง เพิ่ม ขนาดของเมล็ด ให้กับข้าวโพดของเรานะครับ เราลุยเข้าไปตรงนี้เลยก็แล้วกัน ข้าวโพดหน้าแล้งนะครับหนอน เป็นของคู่กันเลยนะครับ ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ขนาดฝักนะครับ ฝักอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับความสูงแล้วก็ขนาดฝักก็ ค่อนข้างจะสม่ำเสมอกันนะครับ ความใหญ่ กาบเหลืองแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับว่าเขาติดสุดดีหรือเปล่านะครับ ดูว่าติดสุดดีหรือเปล่านะครับ ฝักก็ใหญ่อ้วนนะครับความยาว เปลือกก็ยังแน่นๆอยู่นะครับ ด้านในนี่ ติดสุดจนปลายเลยนะครับ ติดสุดดีมากเลย แปลงนี้นะครับเท่าที่ลุงหนุ่ยสอบถามมานะครับจากเจ้าของแปลง ก็เป็นการทำรอบที่สามของปีนะครับ แต่รอบที่สามนี้ก็ใช้ปุ๋ยมากับน้ำหยดอย่างเดียวนะครับ ปริมาณการใช้ปุ๋ยก็เฉลี่ยแล้วไร่ละประมาณหนึ่งลูกนะครับช่วงที่ปล่อยมากับระบบน้ำหยด ก็เลยจะได้ข้าวโพดที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ฝักยาวใหญ่นะครับ ก็เหลือระยะเวลาไม่นานก็ได้เก็บเกี่ยวเลยนะครับแปลงนี้ แถวริมก็จะ เขียวหน่อย ขนาดฝักนะฮะ ฝักค่อนข้างจะสม่ำเสมอกันทุกต้นเลยนะครับ ความใหญ่ของฝัก แต่ถ้าลุงหนุ่ยมีโอกาสนะครับ จะเข้ามาดูตอนเขาเก็บเกี่ยวว่าผลผลิตจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับการทำข้าวโพดหน้าแล้ง รอบที่สามของปีก็คือทำข้าวโพดแล้วก็ทำข้าวโพดแล้วก็ทำข้าวโพดต่อเลยนะครับ ไม่ได้พักดิน แล้วก็ใช้ระบบน้ำหยด การให้ปุ๋ยก็ ให้ปุ๋ยมากับ ระบบน้ำหยดนะครับ ฝักเสมอดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ